สวัสดีครับ Infinity RC นะครับ วันนี้จะมา รีวิวนะครับขนาดสเกล ที่ถูกต้องนะครับ เพื่อให้ลูกค้า เรียกให้ถูกต้องนะครับตามสเกลรถบังคับ ของรถก่อสร้าง ตัวที่นำเสนอตัวนี้จะเป็นสเกล1:24นะครับกับ1:16 1:24เป็นตัว CAT 336นะครับดูยังไง ความแตกต่างนะครับดูให้ดูที่หัวเก๋ง นะครับ หัวเก๋ง1:24จะมีขนาดเล็กกว่า1:16เทียบ1:16ก็คือรถจะมีขนาดไซส์ใหญ่กว่านะครับ อย่าง1:16คันนี้เทียบสเกลรถจริงนะครับ รถจริงจะอยู่ในสเกลช่วง CAT เบอร์315นะครับยังไม่ถึง320เป็นขนาดรถไซส์ standard นะครับ เมื่อเทียบกับรถเล็กนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น1:16เหมือนกันนะครับ นะครับ เป็น1:16เหมือนกันแต่เป็นไซส์เล็กนะครับ คันนี้ แต่ชุดหัวเก๋ง นะครับชุดเบาะ จะมีขนาดเท่ากันนะครับถึงจะเป็นรถเล็กก็ตามนะครับ ชุดเบาะชุดหัวเก๋งจะมีขนาดเท่ากัน นะครับหัวเก๋งของรถสเกลขนาด1:24คันนี้นะครับเดี๋ยวจะวาดให้ดู มีขนาด ความยาวอยู่ที่ประมาณ 8.5 เซนนะครับ เมื่อเทียบกับ1:16จะมีขนาดประมาณ12เซนนะครับ 12.5 นะครับ ความสูง ของ1:24ครับอยู่ในช่วง9เซน นะครับ ความสูงของ1:16อันนี้นะครับ อยู่ในช่วง13เซนไปเป็นความกว้างของตัวรถนะครับ สเกล1:24แน่นอนนะครับจะมีขนาดเล็กกว่าความกว้างก็อยู่ช่วงประมาณ17เซน นะครับแต่1:16คันนี้ อยู่ในช่วงประมาณ21เซน นะครับ แล้วก็ตรง counterweight ของ1:24นะครับส่วนต่อมา ประมาณ15เซนนะครับ ส่วน counterweight ของ1:16อยู่ในช่วง20เซน นะครับจะมีขนาดใหญ่กว่า ต่อไปเป็นการวัดของช่วงล่าง undercarriage ตัวตีนตะขาบนะครับ1:24ความยาวอยู่ที่ประมาณ25เซน นะครับ ส่วน1:16ความยาวอยู่ที่28เซนส่วนต่อมาเราจะวัดขนาดของบุ้งกีนะครับ บุ้งกีขนาด1รถสเกล1:24นะครับ ตัวนี้อยู่ในช่วง7เซน นะครับ7เซนติเมตร ส่วน1:16นะครับ อยู่ในช่วงประมาณ ประมาณ8เซนติเมตร นะครับ ในหลักความเป็นจริงนะครับ รถขนาดแคท315ตัวนี้ ถ้าสร้างเป็นสเกล1:16รถจะมีขนาดใหญ่กว่านะครับอีกเท่าหนึ่ง ก็จะอยู่ในช่วงล่างอาจจะยาวถึงได้ถึง37เซนนะครับ ถ้าในเป็นสเกลแคท336ของ1:16นะครับ อยู่ในช่วง37เซนนะครับเขาจะใหญ่อีกเท่าอีกประมาณ2เท่านะครับ จะใหญ่กว่าคันนี้ บุกี้ก็จะใหญ่กว่า boom arm จะใหญ่กว่า ส่วนคันนี้ผลิตออกมาเป็นแคท336นะครับขนาดรถจริงก็ประมาณ36ตัน นะครับ ถ้าเป็นแคท ตัว315เมื่อกี้ เป็นสเกล1:24นะครับตัวรถก็จะเล็กลงมา อีกประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ประมาณเกือบครึ่งเลยลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อสินค้ากับทางร้าน Infinity นะครับ สามารถ โทรเข้ามาได้ที่ 061-804-4186 นะครับหรือว่าใช้ไลน์เบอร์นี้ เมมเบอร์นี้ก็จะขึ้นไลน์เหมือนกันนะครับ สินค้าของเรามีมากมายนะครับ และสำหรับลูกค้ามือใหม่ที่อยากจะเข้าเล่นรถ แนวก่อสร้างนะครับ ทางร้านเรายินดีให้คำปรึกษาตามงบประมาณของท่านได้นะครับ คลิปนี้ขอจบการรีวิว รถสเกล1:24กับ1:16ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับ ไว้ชมคลิปต่อไป นะครับขอบคุณครับ